นะอ่ะหลังจากที่
ค่ะ
วันนั้นบอก
วันไหน
วันช่องวันว่าแบบเป็นสามีสายเปย์ไปกลับไปถึงบ้านเป็นไงคะ
วันโน้นจ้ะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
อ๋อ
เขาก็แบบก็ปอนอ่ะเนาะเขาก็ยังยิ้มยิ้มเหมือนเดิมใช
เออ่
นั่นแหละ
แต่ตอนนี้เขาถูกยกเป็นสามีสายเปย์ไปแล้วไง
หรอ
เออ
จริงหรือเปล่า
จริง
ถูกยกเป็นสามีสายเปย์แล้วหรอโอเคก็ให้เป็นสามีสายเปย์ไปเลยละกัน
เออ
ยังไงก็ บังคับแล้วก็ยอมเปย์ก็ถือว่าอ่ะเปย์
เออ เออ
แต่จริงๆปกติเขาเปย์หนักขนาดไหนคะ
คือปอนเนี่ยเป็นแนวประเภทที่ว่า ขอให้บอก ขอให้บอก
อ๋ออยากได้อะไรบอก
อยากได้อะไรบอกเขาไม่รู้ว่าอยากได้อะไร ให้ซื้อเองไม่ถูกใจเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าอยากได้อะไรอะไรประมาณเนี้ย
แล้วบอกบ่อยไหม
เขาก็
แล้วเขาตามใจเราหมดเลยเหรอหมายถึงว่าเราอยากได้อะไรก็ได้เลยเหรอ
ไม่ทุกอย่างไม่ทุกอย่างค่ะไม่ทุกอย่างไม่ทุกอย่างจริงๆแต่
โอ้โห อันนี้ อันนี้บอกเลยอวด
อันนี้ฝากบอกไปเผื่อเขาได้ยินว่าเธอก็ไม่ได้ให้ฉันทุกอย่าง
มีอะไรที่ขอไปแล้วเขาไม่ให้อ่ะ
มีอะไรที่ไม่ได้เหรอคะ
เออมีไหม
ก็ขอกระเป๋าไป
ได้ไหม
ขอแหวนไป ขอสร้อยไป
เขาขอเยอะอยู่นะ
เขาก็บอกว่า มีแล้วนี่ แต่มันคนละดีไซน์อ่ะ
เอ อคนละรุ่น
คนละรุ่น
จริงๆจริงๆการเปย์มีวงเงินไหมพี่หนุ่ย
ไม่มีสิคะเราจะไปจำกัดวงเงินทำไม้ล่ะ
โอ ย
ถ้าเราพูดถึงเรื่องวงเงินเดี๋ยวเขาจำกัดขึ้นมา
อ่า
เราก็ต้องคิดว่าอันนี้มันสวยดีเนาะปอนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ลืมแล้วใกล้วันเกิดเราเขาก็อาจจะเป็นสิ่งนั้นน่ะอาจจะมาหา
อ่า
อ่
เรา
อ่า
า
ใช่แต่ถ้าเราพูดไปนานๆปุ๊บก็ อาจจะลืมไปแล้ว ว่าเราอยากได้อะไรใช่
เออ
เออแล้วอย่างแบบเวลาใกล้วันเกิดหรือใกล้วันครบรอบเรามีเช็คไว้ไหมเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ต้องมาอันนี้ต้องซื้อ
เนี่ยเป็นความโชคดีของปอนนะเพราะว่านุ้ยเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยจำเรื่องวันสำคัญนะ จะเป็นปอนอ่ะเขาจำได้ใช่แต่ก็ไม่ได้มีอะไรให้นะ
เออ
จำได้ก็ไม่มีอะไรให้วันเกิดที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้อะไรนะ
อ่า
อยากได้อะไรเหรอคะ
ยัง ไม่ได้อะไรเลยนะ
พูดลอยๆพูดลอยๆอยากได้อะไรเหรอคะ
พูดลอย
แต่ไม่น้อยใจ
ๆไม่น้อยใจแต่ว่ายังไม่ได้อะไรเลยนะ
อยากได้อะไรดีอ่ะ
พี่นุ้ยพอเวลาเราจำวันสำคัญไม่ได้มันเกิดปัญหา
ก็ อะไรก็ได้ ไม่มีสำหรับคู่นุ้ยนะคะเพราะนุ้ยเป็นคนไม่จำ
อืม
แล้วถ้าเขาจำได้นุ้ยก็อ๋อเหรอโอเค
แล้วเขางอนเราไหม
คือจริงๆก็อาจจะมีเพราะว่าเคยมีอยู่ทีนึงเนี่ยนุ้ยอ่ะเป็นวันครบรอบแต่งงาน แล้วนุ้ยอ่ะก็คือทำงานแล้วเขาว่ากะว่าจะเซอร์ไพรส์แต่โดนเซอร์ไพรส์กลับสู้ชีวิตแล้วชีวิตสู้กลับ
เออ
สู้เมียแล้วเมียสู้กลับก็คือแบบอ่ะมารับเมีย
อ่า
จะกะว่า เตรียมร้านอาหารไว้แล้วนะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปกินกัน ต่อ
อ่า
เมียบอกไปกลับบ้าน
อ่ะ
เหนื่อย
เอาล่ะ
หลัวชอบ feel หลัวแบบ ทำไมอ่ะ แล้วเขาก็อยากจะเซอร์ไพรส์โดยที่เขาไม่อยากบอก
อ่า
นุ้ยก็บอกแล้วทำไมอ่ะกลับได้แล้วฉันเหนื่อยเนี่ยจะพูดพิธีกรมาตั้งแต่เช้าแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
เออ
เหนื่อย
เหนื่อย
เออ
ไม่ไปกินอะไรซะหน่อยเหรอไม่ต้องกินแล้ว ถ่ายรายการก็กินไม่กินแล้วอยู่อย่างเงี้ยจนเขาก็ต้องบอกว่า ปอน
จองร้านไว้
จองร้านไว้อะไรอย่างเงี้ย
คือเย็นตาโฟ
คือเย็นตาโฟ
ไม่ใช่
มาริกา ปอนช่วยลงทุน ให้ร้านอื่นบ้างฉันกินร้านเธอบ่อยแล้ว
เออแล้ววันนั้นจบด้วยกัน
กลับบ้าน
เอา
อ้าวได้ที่จองไว้
เลื่อนไปก่อน
เขางอนอยู่
ขออภัย
นานไหมเขางอนนานไหม
เขาก็ไม่น่างอนนานหรอกเขาก็แค่แบบเอาเหรออะไรอย่างเงี้ย เสียดายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทุกวันนี้เราจำได้ไหมวันครบรอบเดือนไหนอะไรเงี้ย
ไม่ได้
อุ้ยพฤศจิก
พฤศจิวันที่
ไม่ได้ พี่นุ้ยจำไม่ได้จริงเหรอ
นุ้ยอ่ะถ้าพูดพฤศจินะนุ้ยก็จะ10หรือ11
อ่า
นะ
อ๋อประมาณนั้น
ประมาณนั้นแถวๆนั้น
เออ นี่งอนแล้วนะ
เฮ้ยอย่างงอนเพราะว่าเราทำทุกวันให้มันเป็นวันพิเศษ
อ่าแล้ว
เออเราง้อยังไงเราง้อยังไงเวลาง้ออ่ะ
เราใส่ใจอ่ะ
วันนี้ว่างแล้วไปกินก็ได้
เออแค่นี้หรอ
อุ้ย
อะไรอย่างนี้
อ่ะแล้วเราใส่ใจเขาในด้านไหนถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใส่ใจเรื่องว่าวันใดๆอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อไหร่จะลดน้ำหนักที ตรงนี้ไม่ต้องกินแล้วพอละกินแค่นี้พอนะ
อ๋อ
ชี้ชวนไปออกกำลังกายอะไร
เออ
อ่าเป็นทาง
อย่างเงี้ยใช่
อย่างพี่
นั้น
เป็นยังไง
หนุ่ยทำยังไงพี่แบบว่าเราจะ10 ปีแล้วคบกันมาแบบอะไรเงี้ยทำไม
ค่ะ
ทำให้เรามัดใจสามีที่ไม่ใช่เรื่องไฟ
คืออ่ะช่วงเนี้ยมันก็มีประเด็น
ไม่น่าเป็นคนมีเคล็ดลับ
อ่ะ
เออ
อะไรที่จะมัดใจสามี
เออเออแบบว่า
เออมันเหมือนช่วง
นะ
ใช่
นี้มันมีประเด็น
มีประเด็นแบบว่า
อ๋
ว่าแบบเออมีนอกใจ
เออเราทำ
อ
อะไรอย่างเงี้ยบ้านเราเป็น
ยังไง
ก่อนอื่นขออนุญาตไม่ก้าวล่วงบ้านอื่น
ยังไง
เออ
เออ
เอาบ้านตัวเอง
บ้านตัวเอง
เออ
บ้านตัวเองตั้งแต่ตอนแต่งงานและคุณแม่ปอนเนี่ยเขาก็จะบอกเสมอว่าให้เป็นเพื่อนกันนะ
อืม
แล้วจุดเริ่มต้นของเราสองคนน่ะมันมาจากความเป็นเพื่อนเวลามีอะไรเนี่ยเราก็พูดกันตรงๆเลยเราจะไม่ได้เก็บไว้จนแบบจนมันวันนึงมันปะทุออกมาแล้วก็แบบว่า เฮ้ยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรจะแรงจะเบาก็ คุยกันทุกเรื่องแล้วเป็นเพื่อนกันคือหมายความว่าเราให้เวลาส่วนตัวเธอนะ เราให้เวลาส่วนตัวของกันและกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็นุ้ยว่าจุดสำคัญของคู่นุ้ยเลยอ่ะ
อืม
คือความไว้ใจ
อ๋อ
เพราะว่าปอนก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้นุ้ยแบบมานั่งแบบกังวลใจนุ้ยก็สามารถทำงานเลี้ยงลูกเดินหน้าในชีวิตของนุ้ยไปได้อย่างสบายเพราะว่า back ของนุ้ยคือปอนเขาแบบเขาเป็น back ที่ดีเขาคอยแบบสนับสนุนเราในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เช่นเดียวกันที่เราจะไปป่วนเขาทุกๆเรื่องเพราะว่าเขาดำเนินชีวิตดีอยู่แล้ว
ครับ
อืม
เขาอาจจะชีวิตของเขาอาจจะเป็นกราฟนิ่งๆเราก็เป็นกราฟยุ่งๆเข้าไปในชีวิตเขาให้เขารู้สึกว่า เหนื่อยดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่เคยทำให้เรารู้สึกแบบเอ๊ะอะไรขึ้นมาสักครั้งเลย
ไม่มีเลยไม่มีเลยนุ้ยเคยไปออกรายการนึงเขาแบบมีการแบบ ให้ตรวจเป็นแอปตรวจสอบ GPS ว่าหมายเลขเนี้ยของสามีเราเนี่ยเขาไปไหนบ้างในรอบอาทิตย์ เราก็ลองตรวจดู
เออ
บ้าน
บ้านโรงเรียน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 
ออฟฟิศ <laughs> เออ
แวะไป
ร้าน
เป็นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดบ้าง
เออ
แต่ก็บ้านโรงเรียนบ้านโรงเรียนอะไรเงี้ยด้วยความที่นุ้ยก็เอาจริงๆตอนที่เราก่อนเราจะแต่งงานนุ้ยบอกไปแล้วว่า
เออ
ชีวิตคู่อ่ะมันสำคัญตรงที่ว่ามันต้องเชื่อใจกันถ้าเธอทำให้ฉันไม่เชื่อใจเธอเราอย่าอยู่ด้วยกันเพราะว่าฉันก็จะเอ๊ะอยู่ตลอดเวลาแล้วการที่เธอจะมาอยู่กับผู้หญิงที่แบบไปไหนทำอะไรไม่ได้ นุ้ยว่าเธอก็ไม่มีความสุขหรอกเราก็ไม่มีความสุขหรอกเพราะฉะนั้นถ้าเราว่าเราจะร่วมชีวิตกันแล้วว่าเธอมาตกลงกับเรานะว่าโอเค เราต้องสบายใจด้วยกันทั้งสองคน
อ่ะ
มั่นคงด้วยกันทั้งสองคนแล้วก็ไม่มีเรื่องให้เราแบบต้องแบบ ระแวงอะไรประมาณนี้
ได้ยินว่ามีแต่พี่ปอนโทรตามว่าเมื่อไหร่เมียจะกลับบ้าน
พี่โบค่ะ
เปล่ารู้มาเองไม่เกี่ยวกับพี่โบ
ใช่ตามตลอดว่าอยู่ไหน
เออ
ทำอะไรแต่จริงๆอ่ะเขาไม่ต้องตามก็ได้นะเขาก็กดในแอปเขาก็รู้ว่าหนูอยู่ไหน
เออ
อ๋อ
จริงเช็คตลอดเหรอ
แสดงว่ามีแอปกันละกัน
คือเคยครั้งหนึ่งงอน แล้วกลับไปเลยงอนแล้วกลับบ้าน
เออ ใครงอนใครงอน
นุ้ยงอน
อ่า
ตั้งแต่ตอนคบกันแล้วงอน
อ่า
แล้วก็ตกเราก็หายจากเขาไปเลยเดินอยู่ในห้างนี่แหละเราก็หายจากเขาไปเลย แล้วไปเจออีกทีหน้าบ้านเรา
อ่า
นุ้ยว่าเฮ้ยทำไมรู้ว่านุ้ยกลับบ้านอ๋อก็ GPS ไงมันเห็นว่ามุ่งหน้ากลับบ้าน เพราะฉะนั้นก็คือก็ไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วง
อ่า
ใช่แล้วก็เขาจริงๆเขาก็ไม่ได้ตรวจสอบอะไรเราเราก็ไม่ได้ตรวจสอบอะไรเขาแล้วนุ้ยเป็นคนที่ไม่เช็ค โทรศัพท์ปอนเลยแล้วก็ถึงวันนึงนุ้ยว่านะเรื่องแบบนี้นะเราไม่ต้องเช็คหรอกถ้าเขานอกลู่นอกทางนะเดี๋ยวก็รู้
เออ
ไม่ต้องถึงมือเรา
ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวก็แม่
อินบ็อก
วันนั้นน่ะ ถูกไหม วันก่อนยังมีวันก่อนมีนะ
อ่ายังไง
แม่เห็นพี่ปอนที่นี่แหละ
เออ
เห็นปอนที่นี่แม่อยู่หรอ
เออ
เปล่าไม่ได้อยู่ที่นี่
อ้าว
เอ๊ะแล้วปอนก็ไม่ได้บอกว่าจะมาที่นี่
อ่า
อ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วมีเรื่องแล้ว
ยังไง
ไปกับใครอ่ะเดินไปดูให้หน่อยสิ
อ่า
มากับพ่อ
<laughs>
พี่นุ้ยเคยมีแบบว่ากฎไลฟ์สไตล์ไหมว่าแบบถ้าสมมติเธอทำแบบนี้ฉันจะอย่างนั้นอย่างนี้มีไหมกับเขา
คือนุ้ยก็บอกว่าทำอะไรก็ได้อย่าให้ลูกเราเสียใจ
เออ
คือนุ้ยว่าความสุขของเราแล้วก็หน้าที่รับผิดชอบของเราซึ่งเป็นพ่อแม่คนแล้วอะ ลูกเนี่ยสำคัญที่สุด
อ่ะ
เราสร้างเขาขึ้นมาจากความรักของเราเราต้องทำให้เขามีชีวิตที่มีความสุข ไม่ใช่ว่าเอาตัวเราเป็นหลักแล้วลูกจะยังไงก็ได้นุ้ยบอกเลยว่าถ้าวันใดที่ถ้าเกิดสมมุติได้อิฟอุ๊บอิฟนะแบบเกิดอยากจะไปนอกลู่นอกทางแล้วแบบทำให้ลูก นุ้ยเสียใจนุ้ยไม่ยอม แต่ว่าถ้าลำพังตัวนุ้ยอ่ะไม่เป็นไรเราคุยกันได้
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดแบบ ทั้งโลกทั้งใบของลูกเรามันแตกสลายเงี้ย นุ้ยบอกว่า ชาติหน้าก็ต้องเจอ
อืมอุ๊ย พูดกับเขาอย่างนี้เลยเหรอชาติหน้าไม่ต้องเจอกัน
โอ้ย
ชาติหน้าก็ต้องเจอกัน
อ๋อชาติหน้าก็ต้องอ๋อชาติหน้า
อ๋อ
เธอมาเจอมาเคลียร์ฉันก่อน
ก็ต้อง
โอเค
อ๋อ
เออ
อ่ะ
จะตามหาไม่ว่าเธออยู่ไหน
เอาเหรออ๋อ
อ่ะแล้วอย่างเวลาแบบ สามีอยากต้องการ moment sweet อะไรอย่างเงี้ยเรายังเติมเต็มให้เต็มที่ไหม
Why
ยังไงอ่ะ
อันนี้บอกเลยว่า ช่วยไม่ได้ ขออภัยปอนตรงนี้เลยว่าอาจจะช่วยไม่ได้มาก
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ด้วยความที่เขาเป็นคนเงียบๆเรา
เออ
ทำให้คู่เราแบบสนุกยังไงบ้างหมายถึงว่าใช้ชีวิตกันสมมติว่าอยู่กันมานานมันเบื่อเนาะ
โอ้ก็เที่ยวค่ะแล้วก็หาเรื่อง เล่นๆหาเรื่องแบบไปเล่นกันไปทำกิจกรรมอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆเรานึกว่าอย่างครอบครัวนุ้ยอย่างเงี้ยคือพอเราโฟกัสที่ลูกไง
ในนี้กับ ปอนด้วย
เราก็ทุกอย่างมันก็จะไปหากิจกรรมทำร่วมกับลูกแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เบื่อแล้วก็ตัวเราเองเราก็หาเรื่องแกล้งเขาไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ เขาก็เบื่อเราไม่ได้หรอกค่ะ
เขามีต้องการเวลาสองคน
ถึงแม้ว่าเขาจะเบื่อ การเวลาต้องการเวลาสองคนก็เคยมีคุยนะคะแล้วก็เคยไปด้วย
อืม อืม
พอไปถึงปุ๊บ โทรหาลูกสิ
<laughs>
กดโทรหาลูกแล้ว
เออ
ลูกอยู่ไหนทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยมองหน้ากันแล้วว่า ความสุขของเราอ่ะสองคนอ่ะมันอยู่ที่ลูกจริงเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เราก็ นุ้ยว่าเวลาของครอบครัวเราบางครอบครัวอาจจะต้องการเวลาสองคนแต่ของครอบครัวนุ้ยเนี่ยต้องการเป็นหมู่คณะ
อ่า
มันคือความสุขของครอบครัวเราใช่
อย่าง ครับ อย่างเรื่องแบบเราเป็นดาว TikTok เราเต้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขามีแบบรำคาญแบบไม่เอาอย่าเลยอ่ะไม่เต้น
นี่ เขาก็ต้องมีอยู่แล้วบางทีเขาก็ไม่สะดวก
เออ
แต่มันสะดวกเราไงไม่สะดวกเขาเราก็ไม่สนใจไง
เหมือนมีคอมเมนต์บอกว่าบอกพี่ปอนว่ารอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่นุ้ยก็โตแล้ว
ใช่ใช่ชอบคอมเมนต์นี้มากแบบเราทำถึงนายถึงนึกตกแล้วปอนก็แบบว่า
มึงดูเหมือนกัน
ได้
ติดตาม
แล้วก็มีแฮชแท็กว่าพี่ปอนหนีไป อย่างเงี้ยมีอะไรอย่างเงี้ยก็เขาคงชินแล้วแหละนุ้ยว่าแล้วก็ เขาก็ความสุขของบ้านก็มาจากคนในบ้านเนาะหนึ่งในนั้นก็คือภรรยา
โชว์อยู่ หนูเต้นตลอดจริง
ถ้าภรรยาบอกว่าไม่ฉันจะต้องทำคอนเทนต์นี้ให้ได้ไม่งั้นฉันจะไม่ไปไหน
อืม
เขาก็ต้องรีบทำ
ต้องทำ
อ่า
ทำเถอะ
ก็เริ่มจบ
ไม่ทำเดี๋ยวไม่ไปทำจะได้จบใช่
ย้อนกลับไปถึงเรื่องที่แบบเติมความสุขให้สามีเหมือนก่อนอันนี้มันเป็นประเด็นว่าพี่นุ้ยยอมให้เขาไปซื้อได้
โอ้โหอันนั้นนานแล้วแหละแต่ว่าเราก็
เออตอนนี้ยังมีเจตนานั้นอยู่ไหม
จริงๆอ่ะเขาเป็นคนปฏิเสธ
อืม
เองอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเรารู้สึกว่าก็ดีนะ
อืม
ก็ดีเขาก็ เหมือนกับ มีความคิดของเขาอะเนอะว่า บางอย่างเมื่อมาถึงจุดหนึ่งแล้วอะ ความสุขของเขาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ณตรงนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกว่าความสุขของเราทุกคนก็คือตอนนี้โฟกัสที่ลูกแล้วก็การที่เราอยู่เป็นครอบครัว4คนแล้วก็ด้วยความที่เขาอาจจะยุ่งๆกับงานด้วยแหละ
อันนี้เคยพูดกับเขาใช่ไหมว่าแบบ
หลายอย่าง ก็คุยกันก็คุยมันอย่างที่นุ้ยบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันเราคุยกันทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่นุ้ยก็บอกว่าอ๋อไม่ไปอ่ะเพราะรักฉันหรออะไรอย่างเงี้ย
เออนางตอบว่า
เพราะ ไม่ใช่
เหนื่อยอะ
<laughs> เพราะ
เพราะไม่ว่าง
อ่ะถือว่าสามีคนนี้ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่ไหมดีพร้อมเปย์ไม่นอกลู่นอกทาง
จริงๆนุ้ยก็เคยโพสต์นะว่า
อ๋อ
รู้และเหตุผลที่ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยไม่เคยถูกสักงวด
เพราะ
อ๋อเพราะได้สามีคนนี้มานี่เอง
โอ้ย
ไม่อยากอวยมากนะเพราะน้ำหนักเยอะกว่าจะลอยขึ้นมาได้
มันยิ่งกว่า
เดี๋ยวลอยแล้วเอาลงยาก
เออ
มันยิ่งกว่ารางวัลที่หนึ่งใช่ไหมพี่ตรงนี้
คือนุ้ยว่ามันก็ใช่นะเพราะว่า คือตอนที่เราจะแต่งงานอะเวลาที่เราจะเลือกอะเขาก็บอกว่าเนี่ยเลือกคู่ชีวิตเนี่ยก็เหมือนแบบซื้อหวยนะ
อืม
เลือกดีก็ดีไปเลยเลือกไม่ดีเราก็อาจจะต้องแบบมานั่งจัดการกับชีวิตของเราอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แต่กับคนเนี้ยก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรที่ทำให้นุ้ยแบบ
ไม่สบายใจ
ไม่สบายใจลำบากใจกังวลใจอะไรเลยแล้วก็แถมยังจะเป็นคนที่ช่วย
ค่ะ
support เราในทุกๆอย่างที่เราชอบด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าไม่บอกว่าถูกลอตเตอรี่ก็คงไม่ได้แล้วแหละ
เอ้ย
ค่ะเอา
แต่ในตอนนั้นทำไมพี่นุ้ยมีความคิดที่อยากจะเลิกตอน
อ๋อ
ที่ไปให้สัมภาษณ์ในรายการ
ตอนนู้นน่ะเหรอก็คือเหมือนกับว่านุ้ยว่านะอันเนี้ยเป็นเหมือนหลายๆครอบครัวที่อาจจะต้องระวังเพราะว่าพอมีลูกคนแรกแล้วมันเป็นตัวเราที่แบบเราอยากให้ทุกคนทำตามมาตรฐานของเราเมื่อวันเวลาผ่านความคือเราไม่อยากทะเลาะต่อหน้าลูกแต่บางครั้งเนี่ยนุ้ยก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเอ้ยแต่การตัดสินใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราตัดสินใจนะมันต้องถามด้วยว่าถ้าการที่เราไม่อยากทะเลาะต่อหน้าลูกเนี่ยคือการที่เราต้องแยกจากกันเนี่ยมันเป็นความสุขของลูกจริงหรือเปล่า เราก็ได้คำตอบว่าจริงๆแล้วอ่ะ บางครั้งเราอาจจะต้องพอเป็นพ่อเป็นแม่คนแล้วเราถอยจากความเป็นตัวเอง ออกมาให้เยอะแล้วร่วมเรียนรู้ไปกับลูกแล้วเราก็เข้าใจเขามองในมุมของเขามากขึ้นไม่ใช่ว่าเราทำด้วยความหวังดีแหละแต่อาจจะเป็นความหวังดีที่เขาอาจจะไม่ต้องการก็ได้
ค่ะ
โอเค
ตอนนี้ก็ไม่มีละ
ไม่มีอะไรคะ
ไม่คิด
ไม่มีความคิดแบบนั้นแล้ว
หรือนุ้ยหรือ
เขา
จะเล่นมุกทำไม
แล้วเคยถามเขาไหม
ทุกวันนี้ยังไฟเขียวอ่ะเท่านี้
อย่าถามอย่าถาม อย่าไปถาม
อย่าไปถามไม่ให้ถาม
อย่าไปถามช่วงนี้เล่น TikTok บ่อยเริ่มเบื่อเดี๋ยวอย่าไปถามเดี๋ยวตอบรับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่นุ้ย